รถมือสอง jk ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่านรถสวยรถดีมีให้ชมกันเช่นเคยค่ะ ในวันนี้แอดแนะนำเป็นรถ Ford Fiesta ปี สองพันสิบเอ็ด ทรงเดิมๆ ขับสนุกพร้อมใช้ได้เลยด้วยนะคะ ตัวท็อปสุดไม่แก๊สค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ตัว เอส ค่ะหน้าหลังเดิมๆ สีสวยตลอดทั้งคัน ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดเลยค่ะทุกท่าน พร้อมใช้มากๆนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมสนิทเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ เครื่องดีเดินนิ่งๆ เกียร์ดีไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลได้สบาย ช่วงล่างดีเยี่ยม ยางดี มีดิสเบรกสองล้อ พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมๆ มีแอร์แบ็กสองลูก เครื่องเล่น ซีดี บลูทูธ ใช้งานได้ปกตินะคะ สีสันสวยเงาค่ะ ตามกาลเวลาตามอายุของการใช้งานนะคะ ด้านหลังมีล้ออะไหล่ให้ค่ะทุกท่าน เบาะหนังไม่ขาด แอร์เย็น มีกุญแจรีโมท เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐม โทรไปคุยโดยตรงกับเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนัดหมายวันเวลาค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ